สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมแม็กรถบ้านอยุธยาเลยพี่นะวันนี้จะมารีวิวครับพี่รถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมเป็น Toyota เอ้ยไม่ใช่นะครับเป็น Civic ตาโตนะครับผม รถปีพศ25 25 25เท่าไหร่วะ2539นะพี่ คันนี้ปี2539นะฮะ ตามนี้นะพี่สีสันรอบคันไม่ค่อยสวยเอางี้ดีกว่าสีสันรอบคันเนี่ยไม่ค่อยสวยนะฮะตรงนี้นะพี่สีโป๊หลุดนะผม เจ้าของเก่าได้พ่นอะไรเขาเรียกว่าสีพื้นนะพี่สีพื้นกันสนิมมาให้แล้วนะครับผม หลังคายังโอเคครับพี่หลังคายังสวยอยู่นะครับ สีนะพี่นะสีไม่ค่อยสวยนะอันนี้มันเป็นคราบ อะไรสักอย่างครับเนี่ยคราบอะไรสักอย่างนะ กันชนหน้าไม่สวยครับฝาโปรงหน้าไม่สวยนะพี่แตกลายงานะครับผมสีโป๊เริ่มไปแล้วนะครับผม นะฮะลองดูครับรอบคันดู นี่นะครับสีโป๊หลุดนะพี่นะหลุดลอกไปบางจุดนะครับผม ข้างหลังครับชัดเจนชัดเจนครับผม แต่ไม่ผุนะพี่ข้างล่างไม่ผุเลยนะเครื่องดีเกียร์ดีพี่รถน้ำไม่ดังความไม่ไหลนะครับผมวิ่งใกล้วิ่งไกลสบายๆเลยคันนี้ครับผมแอร์เย็นนะพี่นะแอร์นะครับแอร์เย็นคันนี้อยู่ นั่งสบายพี่ข้างหลังข้างหน้านั่งสบายนะครับผม พร้อมใช้งานพี่แล้วคันนี้ใกล้ๆเดินทางใกล้ๆนะครับผมสบายๆเลยนะฮะคันนี้ผมไปรับมาจาก สุพรรณบุรีนะครับผมสุพรรณบุรีมาบ้านผมประมาณ100 กว่าโลนะครับผม จากที่ผมไปรับมานะปัจจุบันนี้ผมก็วิ่งมาประมาณ200โลแล้วครับก็ยังไม่พบปัญหานะ สภาพภายในก็ตามอายุการใช้งานนะครับเบาะมีแตกลายงงลายงาบ้างเล็กๆน้อยๆนะพี่นะ ตามภาษาไปนะครับผม นี่ครับมาชมภายในกันนะฮะข้างหน้ากันนะครับผมเป็นไงครับสภาพนะฮะ พอจะได้ไหมครับพี่ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับผมอยากได้วิดีโออยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับผมทักแชทมานะครับผมโทรมานะครับผมโทรมาขอรูปขอวิดีโอเพิ่มเติมได้นะครับผม เล่มเอกสารชุดโอนครบเหมือนเดิมนะครับผมนี่นะครับผมชุดโอนนะครับผมและนี่นะครับเล่มนะฮะชัดเจนนะครับผม ภาษีนะครับผมภาษี ขาดแล้วนะพี่1 ปีนะครับผมสิงหา2566นะครับผม ภายในก็ประมาณนี้นะครับผมไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ เครื่องดีๆพี่เครื่องดีๆเลยนะไม่ดังความไม่ไหลนะครับอันนี้แห้งๆนะพี่นะ มือเดียวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผมห้องเครื่อง นะพี่นะคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมผมลืมบอกไปว่าเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับพี่เกียร์ทน เกียร์ทนเลยคันนี้เชนอย่างมันมากนะครับผม ขับสนุกครับพี่เกียร์ธรรมดานะครับ อันนี้สายมันชำรุดนะพี่ผมก็เลยเปลี่ยนไปให้แล้วนะฮะเป็นสายใหม่ไปให้แล้วเส้นหนึ่งนะครับผม เครื่องดีเกียร์ดีพี่รถน้ำไม่แดงความไม่ไหลนะพี่วิ่งใกล้วิ่งไกลสบายๆนะครับผมถ้าพี่ท่านไหนจะเอาไปใช้งานเนี่ยผมบอกตัวว่าคุ้มค่านะครับผมคุ้มค่าแน่นอนนะฮะ แต่ผมขี้เกียจทำสีนะแต่ต้องดูก่อนแหละว่ามันขายยากขายง่ายนะครับผมถ้า5วันแล้วยังขายสภาพนี้ไม่ได้ผมว่าจะเก็บไปทำสีนะพี่นะ นิ่งๆครับผมปิดเบาๆเลยนะฮะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ ผมชอบเรียวๆนะพี่นะผมไม่ชอบตัดต่อนะครับผมเพราะฉะนั้นดูกันไปด้วยกันเลยนะครับผม เปิดกุญแจครับผมสตาร์ท เป็นไงครับพี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะพี่นะ แอร์เย็นนะครับผม แอร์เย็นอยู่นี่นะพี่แอร์สวิตช์แอร์ นี่เย็นเจี๊ยบนะครับผม เย็นสู้แดดได้ สำหรับผมเบอร์หนึ่งผมว่าโอเคแล้วสำหรับผมนะเพราะผมเป็นคนขี้หนาวนะครับผมส่วนวิทยุตัวนี้นะพี่ใช้งานไม่ได้นะครับผม คนซื้อไปก็ไปไล่เอานะครับผม แต่มันมีดอกลำโพงมาให้นะครับผมมีตัวนี้มาให้ก็มีวิทยุมาให้นะครับผมระบบไฟใช้ ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะพี่นะ มาชมกันดีกว่า <coughs> เห็นไหม เอาไปใช้งานนะพี่นะรับรองไม่ผิดหวังนะพี่นะ เนี่ยเป็นไง เดี๋ยวเปิดไฟหน้าสักหน่อย นี่นะครับพี่ใช้งานได้ปกตินะพี่นะ น้ำไม่ดันความไม่ไหลพี่คันนี้เดิมๆเลยนะพี่นะไม่เคยแก๊ส เป็นไงพี่แห้งๆเลยนะ ไปครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับผมโทรมาสอบถามได้ครับพี่นะฮะโทรมาสอบถามราคาได้นะพี่นะใกล้ไกลนะครับผม ราคาคันนี้นะพี่ 20,000 นะพี่นะ 24,500 บาทเท่านั้นนะครับผม 24,500 บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจโทรมาครับผม 095 ครับพี่ 970 5648 ทวนนะครับ 095 970 5648 นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ที่คลิปวิดีโอแล้วกันนะพี่นะสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจก็ทักมาโทรมาสอบถามได้ครับผมขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับผมแม็กซ์บ้านยุทธยาครับสวัสดีครับ